สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ตำบักหุ่ง กินเที่ยงกันนะจ้า ตำบักหุ่งซื้อแล้วก็ ไปซื้อขนมเส้นมาห้าบาทห้าบาท แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีกแล้ว แล้วก็มี หมูจ้ะ หมู แกะอันแกะอันนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องได้ยังกินเนาะ กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ กินเที่ยงอีกแล้ว ข้าวเช้ากับซ้ำข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกับซ้ำว่าข้าวแลงจ้ะสรุปแล้วกินข้าวเดียว บ่แม่นดอก จุกจุกติ๊กติ๊กมาจ้ะ เทเลยหอมหอม อืม เสียงนกจ้ะมัน เห็ดซ้ำ อืมหอม อืมเห็นบ่จ้ะพี่น้อง จิ้มน้ำก่อน อืม โอเผ็ดนิดนึง ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเลยจ้ะตำบักหุ่งบอกเลย เริ่มจากหยังก่อน ขนมเจียนเนาะ ก็ใส่ข้างๆ อืมชิมก่อนเด้อจ้าเด้อมาเด้อพี่น้อง อืม ขนมเส้นเส้นขาวขาว ข้าวเหนียว อีปูจ้ะปูดอง ต่อจ้าพี่น้องจ้า กินน้ำกันนะจ้า เมื่อกี้ ถ่ายรูปเนาะจ้าเนาะเพื่อจะเห็ดปกมัน พี่น้องมาคุยเลยจ้ะ น้ำลายไหล เมื่อนี้กินแบบข้าวปุ้นข้างๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ตำบักหุ่งค่ะ อ่ะ อืม ผักให้สองใบ ออกไปทางหวาน มากินน้ำกันด้วยจ้า บ่มีหมูเนาะ อืม หมู ขีดละสี่สิบ อืม นี่ ใส่มือขออนุญาตใส่มือจ้ะใส่ทั้งมือทั้งช้อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวว่ากัน อืม กินแล้วติดแขว ทำไงอ่ะ ข้าวติดมือ ต้องต้องกินแบบอยู่บ้านจ้ะ ตั้งร่วมกัน วงกัน พ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะพวกน้าพวกหยังมากินนำกันเนาะแซ่บ กินผู้เดียวบ่แซ่บ บ่คืออยู่บ้านเฮา แล้วก็อดสากินจ้ะ ตั้งหน้าที่กัน คนอยู่บ้านอาจจะบ่ได้มีความสุขก็ได้เนาะจ้ะเนาะ คือจั่งคนรวย ก็บ่แม่นว่าสิเขาเจ้าสิมีความสุขทุกคนเขาเจ้าอาจจะมีความทุกข์ก็มี คนทุกข์ อาจจะมีความสุขกว่าคนรวยก็มีจ้ะ พี่น้องจ้ะ คนเฮาน่ะมันต่างหน้าที่ต่างวาระกัน แม่นบ่ อันนี้เฮาก็อืมหน้าที่เฮาเฮาก็เฮ็ดไปเขาเจ้ารับบทบาทให้เฮา ให้เฮามีบทบาทนี้มาเฮาก็เฮ็ดไปจ้ะ บ่ต้องเกี่ยงนะจ๊ะเนาะ ไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ กินบ่หมดดอก ไปสิลาพี่น้องไปก่อนแล้วจ้ะเนาะ คำสุดท้าย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะ กดอันกดซับตะไคร้นะ เพื่อเบิ่งคลิปต่อไปนำเด้อจ้ะเด้อ อือ มาละบ๊ายบายสวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบาย